โอ้โห โอ้โห กลับมาถึงบ้าน เห็นลูกซ้อมเปียโนแบบนี้ พ่อนั้นหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย ซ้อมนานแล้วยังลูก
เกือบชั่วโมงแล้วค่ะพ่อ
เยี่ยมมาก โอ้ย หายเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย เมื่อกี้พ่อเดินผ่านลานม่วนใจมาเนี่ยนะ โอ้โห พวกวัยรุ่นนี่นะมันเปิดเพลงกันดังสนั่นเลยใช่ไหม แล้วมันดิ้นกันอย่างกับไส้เดือนโดนขี้เถ้าพ่อแม่มาเห็นนี่จะคิดยังไง เป็นพ่ออกแตกตายไปแล้ว สู้ลูกพ่อไม่ได้เลย คนละเรื่อง เป็นนักดนตรีที่ดีนี่ต้อง
ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อมค่ะพ่อ
นี่แหละ เรียกว่าทูลหัวของพ่อแท้จริงเลย
พ่อขา
อันนี้แขนลูก
หืมพ่อก็มุกตลอดอ่ะ พ่อหิวยังคะ
ฟังเสียงร้องแล้วนะมันร้องมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อือหืออย่างนี้ต้องจัดข้าวซอยให้เลยเมื่อกี้โบไปซื้อข้าวซอยมาเดี๋ยวโบไปอุ่นให้นะคะ
เอาร้อนๆเลยนะ
จ้า
ไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวพ่อปากพอง
อะไร นะ โอ้ย สวัสดีจ้านะ หยุดหยุดเลยอะไรอ่ะ
มาหาใครล่ะ
เออน่าตลกตลกไม่เปลี่ยนเลยนะนี่เพิ่งคุยกันอยู่โยกโยกว่าหนูจะมาหานี่ไงล่ะ
มาหา โอ้จอร์จ
สุดยอด
จอร์จ
ยอด ยอดไง
อยู่อังกฤษตั้งนานทำไมสำเนียงเป็นคำสะอีได้วะ ยอดก็ยอดมามามาหลานรักมาครับโอ้โห ไม่เจอนาน
พ่อขา เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวโบเวฟให้
มานี่ก่อนเลยลูกไม่ต้องเว้มามานี่ก่อน
จ๋าพ่อ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันนะ
เฮ้ย นาย
พี่จอร์จ จำไม่ได้เหรออัลไซเมอร์ตั้งแต่เด็กกันแล้วพี่จอร์จ
พี่ยอดเหรอคะ โห พี่ยอดไปทำอะไรกับหน้ามาปะคะดูหล่อจนจำไม่ได้เลย
โอ้โห
เออแล้วพี่ยอดกลับมาจากอังกฤษเมื่อไหร่อะคะ
อังกฤษ
นี่นี่นี่ แม่สบายดีไหม
แม่ด้วยแม่ตายไปสิบเจ็ดปีแล้วนะอะไรเนี่ย
เจ็ดปีเฮ้ย ปีที่แล้วงานต้องเจอกับแม่เขาอยู่เลย
ว้าว อะไรนะ ผมแม่ก็ เข้าใจนะนะจริงๆเรื่องมันก็เศร้านะฮะ ผมเข้าใจนะว่า เรื่องมันเกิดขึ้นมันเศร้ามากหนูเองก็แทบจะรับไม่ได้เหมือนกันแต่ น้ำทำใจให้ได้นะ ชีวิตเนี่ย มันมีเกิด แล้วมันก็ต้องมีดับไป สังขารเป็นของไม่เที่ยง สักวันหนึ่ง ก็ต้องดับแบบนั้นเหมือนกัน
แช่งกูอีกแล้ว
ว่าแต่ ใครฮะ
นี่โบไงน้องโบลูกสาวน้าเอง
ลูกสาวคุณพระ นะฮะนะอย่ามาตลกนะนะเป็นหมันไม่ใช่เหรอ
ลูกโบมึงเป็นหมันตั้งแต่เมื่อไหร่
โหนะนะนะดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะนี่มีเปียโนด้วยเลิกเล่นระนาดแล้วเหรอฮะ
ระนาด
โหดูบ้านดูบ้านเขาดูบ้านเขาแหม มาอำกันนะบอกว่าเป็นบ้านไม้ ดูดูดิ
บ้านไม้ ชัดเลย
ชัดเลย นี่ขยับมาลูก อย่าไปใกล้มัน
ไหนกันน่ะ
เดี๋ยวเป็นบาดทะยักมันนี่มาลูก
ไหนเล่า
ยอด
เอ๊ะ
เองเอามานี่เลยดิ
โอ้
โอ้โห แหกตาดูให้ดีดิ
นั่นไหนเนี่ย
ยกหางแล้วเกาตูดนะให้น้าเองนะ
แป๊บนึงนะฮะใจเย็นๆบ้า ชัดเลย
ชัดไหม
นี่บัดซบที่สุดเลย มันคิดว่าบ้านมันเป็นนักเลงมาจากไหนวะ มันคิดผิดซะแล้วนี่ฉันจะบอกไว้ให้นะเจ้าคุณปู่ของเราเนี่ยนะก็เป็นนักเลงเก่า สิบต่อหนึ่งยังลุยมาแล้วเลยนักเลงมันมากันสิบคนปู่แกแค่คนเดียวลุมเตะปู่เชื่อไหมไม่มีล่วง
ปูอึดเหรอ
พอเตะปั๊บกำลังจะล่วงจะล่วงอีกคนก็หิ้วขึ้นมาเตะจะล่วงจะล่วงอีกคนก็หิ้วขึ้นมาเตะมันคิดว่าปู่เป็นตะกร้อหรือไงก็ไม่รู้แต่วันนี้เว้ยเลือดเสือจะพังอาจฆ่าได้แต่หยามไม่ได้มันต้องเอาคืน
นะเฮ้ย ไม่ใช่จะบอกว่า ปล่อยเขาไปเถอะนะนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายังใจดี แยกน้ำมาให้ด้วย
นี่เอ็งจะไม่คิดปัดบ้างเลยหรือไงฮะ
เดี๋ยวนะไม่เชื่อ
จะมาห้อยโชว์อะไรกูนักหนาเนี่ย เออว่าแต่ว่าของสำคัญน่ะ ที่ฉันบอกให้แกเอามาจากสุพรรณน่ะเอามาด้วยเปล่า
ของสำคัญ เอามาดินะ เดี๋ยวนะ หนูว่าหนูเอา
อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะใจเย็นนะ หนู อ๋อหนู
อยู่ไหน
อยู่นู่น
อยู่ เฮ้ย นี่เองจะบ้าป่ะไอ้สุดยอดฮะของสำคัญแบบนี้ไปวางซีซัวได้ไงอ่ะ นี่แกรีบกลับไปเอาคืนมาเลยนะ
โอ้โห ไม่ได้หรอกบ้านนู้นน่ะดุยังกับรอตไวเลอร์
นี่เองยังไม่เข้าใจนะ ของสำคัญเนี่ยนะของเจ้าคุณปู่อะไรทุกชิ้นเนี่ยนะ เราเป็นลูกหลานต้องรักษาดูแลมันเท่าชีวิตเพราะฉะนั้นแกรีบกลับไปเอามา
ไม่ได้หรอกหนูทำไม่ได้หรอกนะ
แกต้องทำได้ไปเอามา
ไม่หนูไม่ไป
ข้าสองคนไม่มีปัญหากับข้าวมันไก่ก็ได้
อืม
เยี่ยมแต่ข้ามีปัญหากับพวกเองทุกคนเนี่ยแหละ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อย่างนี้ก็สวยเลยวะ เอ็งสองคนนะเว้ย รีบออกมาจากวงดรีมเฮาส์เลย
อ๋อ
จะบอกให้นะเว้ย
มา
ระหว่างแกเนี่ยกับข้าวมันไก่ฉันเลือกข้าวมันไก่ไว้เฮ้ย
เลือกไปเลยไม่ต้องไล่ด้วยข้าไปเอง คนมีแต่อีโก้อย่างเองอ่ะฮะเอาแต่ใจตัวเองไม่ต้องเลยวันๆไม่เคยฟังคนอื่นเลย แกสองคนก็เหมือนกันตามใจแต่มันเนี่ยนะมีความรักให้มันบ้างไหมมีความรักมันก็พูดกับมันดีๆเคยพูดความจริงกับมันแล้วมันเอาแต่ใจ
เฮ้ยไอ้สาร
ทำไม
รีบออกเลยไป วงดรีมเฮาส์ไม่ต้อนรับคนอย่างแก
เฮ้ย ก็ วางไว้ตรงนี้นี่หว่า ใช่ อย่างนั้นหายไปไหนวะ โอ้ยนี่ไง เห็นไหม วางตรงนี้ มันหล่น ไม่ใช่ โอ้ โห ลามันเทกตมาทูตมาเท มาขอละตะกุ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  อ้าว หายไหมหาย หาย เพียง เรียบร้อย อ่า เนี่ย โอ้เห็นเหรอเนี่ย
มีเห็นมั้ง
ก็คือ เดินมาไปที่บ้านบ้านนู้นเลยเดินมาเพื่อแล้วก็ผ่านมา นี่ไง
หายนี่อยู่ใช่ปะ
หายนี่อยู่ดิฮะ ขอเธอนะฮะ มันสำคัญมากจริงๆอ่ะนะ
แล้วถ้าไม่ให้อ่ะ
ให้ตายแน่เลยยันนะมันจะเล่นผมแย่เนี่ย
งั้นก็ทำให้ฉันใจอ่อนสิ
ยังไงอ่ะ
อืม เห่าอ่ะเป็นปะ
โอ้โหชั่วโมงนี้หอนก็ยังได้เลย
อะหอน
บ้า โอ้ยลูกคอ
ขอมือด้วย
จับมือไป
อ่ะหมุนตัว
หมุนตัวได้เหรอ
หมุนตัวด้วย อ่ะหมุนขวา หมุนด้วยหอนด้วย
โอเค บ้า
อ่ะหมุนอีกรอบ
โอ้โหนี่มัน เยอะเกินไปแล้วนะ
คุกเข่า
โอ้โหพอเลยพอเลยคนอย่างฉันนี่ไม่เคยยอมใครนะ
ไม่คุกเข่า ก็ไม่ต้องเอา
ก็คุกดิเอามาดิครับขอเถอะนะมันสำคัญมากจริงๆอ่ะ
ให้ก็ได้
ว้าว คุณฮะ ว้าวได้มาแล้วหีบของฉัน
ชัดไหม
ไม่เลยเหรอ อุ้ยนะ
อืม เก่งมากเลยสุดยอดหลานนะ เอาแล้วตอนเองเข้าไปในบ้านเขาไม่มีใครเห็นอ่ะ
โอ้โห นี่ใครจะไปเห็นระดับหนูมันปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่แล้วนะไม่งั้นจะนั่งอยู่นี้เหรอวะ
เออ แล้วทำไมนั่งเอียงๆกันวะ
ค่ะ โอ้ย ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่า ข้างในหีบอันนี้มันมีอะไรเหรอสำคัญแค่ไหนแกะไหมแกะแกะกันดีกว่า
อืม น้าก็ไม่แน่ใจนะข้างในมันเป็นอะไร อืมแต่น้าคิดว่ามันน่าจะเป็น
เฮ้ย เป็นเป็นอะไรฮะ
ผมว่าเราไปเปิดดูพรุ่งนี้ดีกว่า
เฮ้ย นะเดี๋ยวสิ
ไปปิดปิดไฟด้วยนะเว้ยเฮ้ย
เอ้า อะไรเล่า
นอนแล้ว
นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแค่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพบเธออยู่คอยเสมอคอยเสมอเหนื่อยให้มองส่องเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากแค่ลองรู้จักเธอดู
เอาละครับงานเลี้ยงยังมีวันเลิกรานะครับขอให้ชาวลันมุ่งใจท่านกลับบ้านในสวัสดิภาพ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้ดีกว่าเพลงจากตูนบอดี้สแลมนะครับกับคิดฮอด
ชีวิตที่มีเธอ
ใช่ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ไล่ เอง ออก ต้าหัวหน้าวงดรีม เฮาส์ เลี้ยงเสียข้าวสุก ขี้บนเรือนกินบนหลังคา ไฟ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  พวกแกเนี่ยมันเฮี้ยกันจริงๆโอ้ย
พี่ต้าครับว่าแต่พวกเราจะมีแผนยังไงต่อไปครับพี่
มีสิ ใครแกออก พี่ไล่ผมออกเหรอ ฉันไล่แกออกจากตำแหน่งผู้จัดการวงดรีมเฮาส์ แต่ให้แกมาเป็นมือเบสแทน มือเบสเหรอพี่ ขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณครับอย่าตำอย่าพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไปขอบคุณครับ